ผมมาตามใน Google Map อะพี่ผมไม่เจอ อ๋อ มันไม่ใช่อันนี้เหรอพี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นใช้ได้ เดี๋ยวเราต้องรออบรมก่อนมั้ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ เป็นเทปพิเศษ มากๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่จะเป็นอะไรนั้นครับ ตามไปดูเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาวอิสระสองข้างทางครับ วันนี้ครับเป็นเทปพิเศษนะครับ ต้อนรับปีใหม่ทริปแรกของปีเราจะไปหาทำอะไรที่มันสุดๆกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ผมจะต้องไปตั้งแต่วันเกิดแล้วนะ เมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยเหตุผลหลายอย่างครับ เราไม่สามารถไปได้ ครั้งนี้ครับเรารวบยอดมาเลยครับ วันเกิดและ ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ ติดตามชมครับ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะครับ แต่จริงๆดูปกก็รู้แล้วว่าไปทำอะไรกันเนาะ เราออกจากบ้านกันตั้งแต่ 6:30 นะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็ระหว่างทาง รถไม่ติดแล้วนะครับ เป็นวันที่ 3 มกราแล้วตอนนี้ ถนนโล่งและช่วงเช้าอากาศก็กำลังดีนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ในแมปบอกว่า 3 ชั่วโมง เราขับมอไซค์ด้วยก็ ไปได้ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวก็ถึง นี่ถึงแล้ว ประเด็นคือตรงนี้ อันนี้ใช่ที่skydive ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมมาตามใน Google Map อะพี่ผมไม่เจอ
โอ้ผมลืมส่ง Google Map ให้ สนามบินเราอยู่ศรีราชานะ
อ๋อ มันไม่ใช่อันนี้เหรอพี่ อ๋อ มันอยู่ไกลกันไหมอะพี่
ไม่ไกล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 
เนี่ยเขาย้ายที่แล้วอะไรเงี้ย ไกลหรือเปล่าไม่รู้นะนี่เขาส่งมาใหม่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะนี่ก็คือผมขับเลยมา 40 นาทีอะ 41 โลอะ คือกูต้องขับกลับไปอะ 41 โล ก็ตามนั้นครับ ตามที่พี่เขาบอก ก็คือแมปในเว็บไซต์อ่ะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนนะ คือตอนนี้เขาย้ายไปอยู่อีกที่นึงแล้ว อยู่ตรงศรีราชา แล้วผมไปตรงพัทยา ก็คือ 41 โลอ่ะ ไม่เป็นไร นี่เราก็มากันถึงแล้วครับ นี่เลย Thai Sky Adventure นะครับ นี่ถึงแล้ว เดินทางมาต่อ 41 โล ก็ก่อนจะเริ่มนะครับ เราก็มาเซ็นเอกสารกันก่อนนะครับ ชำระเงินเลือกแพ็กเกจที่เราอยากจะกระโดดกันนะครับ แล้วก็เซ็นยินยอมนะครับว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นเนี่ย ก็จะ ยอมรับความเสี่ยงเนาะ เสร็จจากการลงทะเบียนนะครับ พี่เขาก็จะพามา รับบัตรคิวนะครับผมดู เราจะจับบัตรคิว
นะครับจะเป็นบัตรจะเป็นคิวลำดับ พนักงานเขาจะให้ list แล้วก็ list แล้วก็เป็นคิวเรา
ครับ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนี้ครับห้องแอร์แล้วก็ห้อง coffee shop ข้างบนครับ
เครื่องบินเขาไปขึ้นตรงนั้นนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง เยอะอยู่นะวันหนึ่งเหมือนเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาโดดวันละ55คนมั้งแล้วเขาก็จะให้อันนี้มา ถึงคิวแล้วไอ้อันนี้ก็จะสั่น เราก็ไปเมื่อกี้ตอนมาก็คือเราไปที่เก่าที่เขาปักหมุดไว้นะคือเลยไป41โลอ่ะต้องวนรถกลับมาอีกนะแบบเกือบชั่วโมงก็รอ เขาจะไปกันแล้วเซตนี้ ของเราไม่รู้ไปตอนไหน
Hi, my name is Jukka.
นี่ครับ
We jump together.
อ๋อ
Little bit later, I go jump first, I come back, I will take care you.
อ๋อ
Okay.
ไอไปกับยูโอเคก็คือผมน่าจะได้ไปกับพี่คนเมื่อกี้ฟังชื่อเขาไม่ทันเมื่อกี้เขาพูดอะไรตื่นเต้นใช้ได้เดี๋ยวเราต้องรออบรมก่อนมั้งกูว่าน่าอีกสักพักอ่ะเขาแปะนี้ให้ เป็นชื่อเราแล้วก็เหมือนคอร์สที่เราเลือกวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับเป็นกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นะครับ 2024 ของเรานะครับส่วนมากเขามาที่นี่เขาจะมาฉลองวาระพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆรอบนี้ผมจะมาตั้งแต่ตอนวันเกิดแล้ว แต่ทีเนี้ยมัน มีปัญหาขัดข้องนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็มาเป็นวาระพิเศษปีใหม่แล้วเริ่มต้นปีใหม่โดยการไปยังจุดสูงสุด <laughs> ส่วนมากเขาจะมาใน ฉลองยอด sub อะไรอย่างเงี้ยนะยูทูบเบอร์วันนี้ผมก็จะมาฉลอง100,000 sub เหมือนกันนะครับในอนาคตของผมนะแต่ผมจะมาฉลองวันนี้เลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่า วันนั้นมาถึงจะเป็นยังไงนะแต่ว่าวันนี้เราจะฉลองกันก่อน เพราะว่า ไปแล้ว ตื่นเต้นสั่นเลย มาคนเดียวโดดเดี่ยว เดียวดายเลยกู มีแต่ชาวต่างชาตินะผมไม่เห็นคนไทยเลยว่ะดียังมีพี่เขาพูดไทยกับผมนะ พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะไม่เป็นไรครับเรามีภาษากายคุยกันได้
โอเค เดี๋ยวของนี้ไปล็อกเกอร์ข้างในก็ได้
ครับ
ของพี่
ไปถึงคิวแล้ว เอาของไปเก็บในล็อกเกอร์ก่อน ครับนี่ครับไทยสกายเอเวนเจอร์ครับเดี๋ยวเราจะไปโดดกันแล้วเดี๋ยวรอดูกัน
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลย
คือรู้สึกแบบ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
โอเค
เป็นต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวไปรอดูข้างบนครับ
Yeah.
โอ้ ครับโคตรมันเลย ได้บินแล้ว อิสระสองทางมาแล้ว
Woohoo! Yeah! Welcome back ครับ <laughs> เป็นไงฮะสนุกไหม Yeah! <laughs>
ยอด
สวัสดีปีใหม่คร
โคตรเร็วเลย สวัสดีปีใหม่ครับทุกคันครับ
บ Welcome to Sky ครับเป็นเซนเซอร์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ ขึ้นไปนะครับ 13,000 ฟุตมั้งก็คือข้างบนเนี่ยหนาวอากาศจะเย็นๆนะครับตอนกำลังจะขึ้นตื่นเต้นมากตอนแรกๆไม่เท่าไหร่นะมันขึ้น เครื่องบินไปมันจะพุ่งขึ้นไปเลยใช่ปะแล้วมันก็จะแบบพุ่งไปแบบอย่างเดียวอะหน้าจะเหงี่ยงอยู่เงี้ยขึ้นไปอย่างเดียวตอนอยู่บนเครื่องมันก็เสียวอยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้พอตอนจะลงอะแล้วก็จินตนาการภาพว่ามันแบบน่ากลัวสุดๆแล้วอะพอแม่งออกมาแม่งโอ้โหแม่งเวอร์จัดคือแบบแม่งร่วงมาโคตรเร็วอะอารมณ์เหมือนเล่น Giant Drop ครั้งแรกอะที่ยักษ์ตกตึกอะเหมือนวิญญาณมันตามร่างเราไม่ทันเว้ยแค่แป๊บเดียว 4-5 วิได้มั้งเขาก็จะแตะไหล่เราแล้วเขาก็ให้เรากางแขนแล้วก็ทำท่าอะไรของเราไปอะก็คือจังหวะนี้แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าความเร็วแบบ เร็วมากอะผมไม่รู้ว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะแต่แบบว่าลมมันตีเข้าจมูกเงี้ย มันแบบมันจะหายใจไม่ทันเว้ยแบบเหวอมากอะไม่รู้ในกล้องมันเห็นหรือเปล่านะว่าแบบเราเหวอแค่ไหนแต่คือแม่งแบบสนุกมากอีกรอบนึงตอนที่เขาดึงร่มอ่ะมันจะกระชากขาเรา ตรงหว่างขา <laughs> แม่งจะโคตรเจ็บอ่ะ ยิ่งตอนไหลลงมาเรื่อยๆแม่งจะจุกๆโดนรัดใช่ไหม ตรงหว่างขาเนี่ยจะเจ็บมากจนถึงตอนสุดท้ายอ่ะเวลาเขาจะลงมาถึงเขาจะเอียงตัวมันจะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอยู่งั้นนะแต่ตอนนั้นก็จะจุกๆนิดนึงแต่พอลงมาแล้วก็โอเคสบายเมื่อกี้ก็ขาสั่นนิดนึงเพราะแบบน่ากลัวแต่แบบสนุกมากเลยนะครับถือว่าเริ่มต้นปีใหม่ดีๆนะครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นการฉลอง100,000 sub ในอนาคตของเรานะครับวันนี้เรามาฉลองก่อนเดี๋ยวเรารอวิดีโอกับรูปนะครับประมาณสัก20 นาทีนะครับเขาบอกเนี่ยคนก็มากันอยู่เรื่อยๆนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นคนจีนหรือคนเกาหลีมั้งอินเดียอะไรก็มีเหมือนกันนะแต่คนไทยมีน้อยพี่เขาบอกว่าเขาจะมาเรื่อยๆเมื่อกี้ก็ไปกับคุณลูก้านะครับเขาก็บอกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่เขามาโดดอ่ะคืออายุ16แล้วตอนนี้เขาอายุ49หรือ50นี่แหละแล้วก็ตอนนี้เขาโดดมาทั้งหมดตอนนี้นะคือ 17,250 ไฟอ่ะ โหแม่ง <laughs> โดดมาโคตรเยอะ ก็คือคุณลูก้าเขา มาจากฟินแลนด์เขาบอกว่าเขามาจากฟินแลนด์เนี่ยขนมมารีวิวขนมหน่อย น้ำผลไม้ แล้วก็ขนม ขนมนี่ครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูพี่ลูก้าเมื่อกี้เขาโดดเรานะ ไฮลูก้า นี่นะเมื่อกี้โดดแบบคนนี้เลยสุดยอด
Hello.
สุดยอดมากนะครับคนนี้ครับ first time ครับพี่คนนี้ โอเค นี่นะสุดยอด มาเพื่อสิ่งนี้นะขับรถมา3 ชั่วโมง มาโดดเสร็จ แล้วก็กลับ สุดยอดจริงๆ เอาวิดีโอ ไปตรงไหน อ๋อตรงนี้โอ้
อ๋อโทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวจะ
อ๋อโทรศัพท์ครับ ไม่รู้ <laughs> เห็นหน้า หน้าแบบพยายามหยิบสุด ก็เนี่ยครับเขาก็ มีห้องรับรองตรงนี้มารอในนี้ได้แล้วก็ มีโต๊ะพูลให้เล่นมีห้องน้ำ ข้างบนก็มีคาเฟ่ด้วย ขึ้นไปคาเฟ่ได้ข้างบนก็เดี๋ยวรอรูปนะรอรูปเสร็จแล้วก็ไปละ ดู มีคนพัก ก็เนี่ยครับประมาณนี้นะคลิป แรกของปีใหม่นะครับของช่องของเรานะครับอิสระสองข้างทาง นะครับถือว่าเป็นการต้อนรับปีได้ดีนะครับแล้วก็เป็นการฉลอง100,000 sub ในอนาคตยังไงไม่รู้ว่า ผมฉลองก่อนอ่ะ มันมากก็ใครชอบก็ กดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจ เดี๋ยวรอบหน้าไปทำมันๆกันต่อครับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ดู กูขี่มอไซค์มาจากกรุงเทพเพื่องานนี้ สุดยอดปะล่ะเอารูปเก็บ นี่รูปยับปะวะโอ้อันเดียวเนี่ยหลักฐาน โอเคได้เยี่ยม ไปครับกลับบ้านครับบ้าน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปต้อนรับปีใหม่ของอิสระสองข้างทางนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ